กระเป๋าไม่มีใครเห็นครับนี่ สี สีแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้ง เครื่องดื่มของเราเองครับหรือแม้กระทั่ง เครื่องดื่มที่เหลือในงานเลี้ยงครับเราสามารถ เทกลับบ้านได้ครับ ตัวนี้ถือเป็นขวดสแตนเลส บรรจุเครื่องดื่มแช่เย็นตัวหนึ่งครับที่ผมมีความชื่นชอบครับนี่ แช่เย็นจะทำให้เครื่องดื่มของเรา ข้างในได้เย็นเป็นวุ้นครับ มีสามไซส์ด้วยกันครับหกออนซ์ตัวนี้แปดออนซ์แล้วก็ตัวนี้สิบออนซ์ครับ มีให้เลือกแบบสแตนเลสล้วนที่ ไม่ขึ้นสนิมครับ เป็นฝาเกลียว กันน้ำหกครับนี่ ฝาจะเป็นแบบนี้ครับการออกแบบ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสเช่นกันครับเพียงแต่ว่าหุ้มด้วยหนัง ลายเดียวกันครับ เรา แช่เครื่องดื่มครับพกพาไปไหนไม่หกแตกอย่างแน่นอนแล้วก็ใส่กระเป๋าไม่มีใครเห็นครับนี่ สี สีแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้ง นี่ครับ ใส่กระเป๋าแบบนี้ครับง่ายๆเห็นไหมครับพอดิบพอดีเลย ผมว่าเหมาะสำหรับ เวลาที่เราไปงานเลี้ยงครับโดยที่เราต้องการใช้ เครื่องดื่มของเราเองครับหรือแม้กระทั่ง เครื่องดื่มที่เหลือในงานเลี้ยงครับเราสามารถ เทกลับบ้านได้ครับคั้นจะ ถือขวดในงานเลี้ยง กลับมาบางคนเราไม่สนิทกันนะครับมันอาจจะมีสักเจ็ดถึงแปดคน แต่เราไปสามคนคั้นเราจะเอาเครื่องดื่มกลับมาเราก็เขินๆนะครับ บางครั้งเราก็ ผมขอกลับบ้านสักหนึ่งแบนนะครับแล้วก็ใส่มาได้เลยครับนี่ นี่เลยครับนี่ แบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหกออนแปดออนสิบออน ใช้ดีหมดเลยครับผม ใช้ดีบอกต่อแล้วครับขวดสแตนเลสบรรจุเครื่องดื่มแช่เย็น